ยายจื้น .com ค่ะมื้อนี้มีโอกาสมารวมพลคนเสียงอิสาน
ครับ
ได้มาฮอดบ่ว่าสิเป็นลูกแพรไหมไทยปอยฝ้ายขมอดมาเบิดสุผู้สุคน อยากให้พี่น้องได้มารวมร่วมกัน พี่น้องเบิ่งช่องเพจของแม่ยายนกน้อยอุไรพรเด้อ
ครับ
ผู้ใดมาบ่ได้กะโอนเข้ามาโอนเข้ามาแล้วแต่ใจศรัทธาซอยๆกันพี่น้องในช่วงโควิดนี้อย่าถิ่มอย่าปะอย่าลาอย่าไล่ได้ยินข่าวข่าวใกล้ๆมองใดกะให้พี่น้องติดตามยายจื้น .com ครับสวัสดีจ้า
ได้ครับ ครับผม นี่ครับมาพอแล้วครับนี่ครับ
ส่งให้สวัสดีครับ
เชิญชวนนะเชิญชวนนะครับ
สวัสดีครับ ผมคำว่าฟ้องคุณเดชพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยู่ไอ้บ้านพักเสียงอิสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับมื้อนี้เป็นฤดูกาลเปิดวงของเพิ่นในปี
ครับ
63 นะครับ
ครับ
ก็ ช่วงนี้นะครับมันก็เรื่องโควิดก็ส่งซาๆไปแน่แล้วล่ะนะครับพี่น้องครับช่วงนี้หมอลำหลายๆคณะก็เริ่มขับเคลื่อนกันแน่แล้วล่ะ
ครับ
โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็ ความยิ่งใหญ่อลังการของเสียงอิสานนะครับก็ยังคือเก่านะครับถึงแม้ว่าผม
ครับ
บ่ได้ ไปขับเคลื่อนนำแม่นะครับขอพักจักวางจักคราว แต่ว่ามื้อนี้ฤดูกาลเปิดวงผมก็เข้ามาซอยเพิ่นนะครับพร้อมกับ พี่ๆน้องๆนะรุ่นเก่ารุ่นหลังรุ่นใหม่
ครับผม
นะมาตุ้มมาโฮมกันนะครับ
ครับผมครับ
สมาชิกวงเสียงอิสานเก่าๆที่เคย ห่างหายไปนาน
ครับ
เห็นหน้าเห็นตากันมาในหลายผู้หลายคนนะครับเนาะ
ครับผมครับ
โดยเฉพาะ
ครับ
สำคัญที่เป็นหลักๆนะครับก็ลูกแพรไหมไทย นะปอยฝ้าย มาลัยพร นี่จืด
ครับ ครับผม ครับ
ลุงคำหมอดพรคุณเดชมีแสงอรุณบุญอยู่
อืม
ปานดำคำคูณ โอ้หลายคนหลายคนหลายคนครับ
เนี่ย มื้อนี้เนาะมื้อวันที่สี่
วันที่
วันที่สี่
4เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อ่า เออ ครับผม
ตอนนี้ ที่อยู่ทั้งบ้านนะครับ
ครับ
นอนบ่หลับก็ออกมาเด้อ
ครับผมครับ
นะครับออกมาตอนนี้เลย
ครับผม
ท่าน
ครับผมครับ
สอดแจ้งครับมวนๆ
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆครับพี่มอดครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับอยู่หลังบ้านของเสียงอิสานครับ
อ้าวฟังก็ดีละ
นี่คือบรรยากาศนะครับคนเก่าๆได้มาพ้อกันนะครับ บรรยากาศเก่าๆ ของเสียงอิสานที่เพิ่นได้มาพบมาพ้อกันแล้วเพิ่นดีใจนะครับ
ไปไม่ได้ไม่ต้องเปลี่ยนอย่างนั้น
ยังไงครับ
สบายดี
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลย
ไปยุ่งในซุมื้อ
ที่บ้าน
บ่
หาเก็บเห็ด
บ่ ไปนำไปแพ้ ลองซองลองซองน้ำกันอยู่ตอนนี้
บ่รู้จักสิเฮ็ดหยัง ว่าสิ เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ด ก่อสร้างบ้าน ว่าสิเปิดคาแค่
บ่ ในอุดรนี่บ่แถวอุดรนี่บ่
ที่บ้าน
อำเภอไหน
ใช่บ้าน
ใช่บ้าน
1 2 3โอเค
ขอเซลฟี่หน่อยครับขอเซลฟี่หน่อย
เราเคยอยู่ด้วยกัน ใน20เอาคนที่รู้เราแค่คนไม่ใช่
<laughs> บรรยากาศเราเก่ากันพอกัน
คันลูกแม่ไม่ได้คือเป็นความมันแค่หักเลย
ก็ได้ครับ
เดี๋ยววันที่8
เอากอดกันนะครับกอดกันนะครับเออ
วันที่8ก็คือไปที่แม่
เออ บรรยากาศเข้าครับ